เหี้ยไอเด็กเช็ดหีเด็กเช็ดไข่ไอสัตว์ถ้าจะมาหากูนะถือขันมากระสบู่มาขอล้างตีนกูเข้าใจป่ะกูยกโทษให้เข้าใจ
อย่าทำหยอง อย่าทำ
เอาเอาไอ้นี่ใหม่ไอ้
ป่ะไอ้หน้าหี
หยอง
ฮะ
เย็ดแม่งไปแดก
มึง
หยอง
หูฉลาม
ไปเลยมึง
ไม่
มันไปควาย
ไปนะ
รอด
นะอย่าไม่ทำเท่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ไปแล้วไปขุดหลุมหน้าบ้านลูกแก้วนะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยไปลูกแก้วไป
ไป
ฟังนะเว้ยตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนก่อน
ไปไป ไป อะไรอะอะไรแปรงฟันเหรอฮัลโหล
นอนหน้ามึงดิ
ลำพังนี่มึงยังใช้ใบไม้ขูดฟันอยู่
อย่าทำหยองหยองไม่
กระโปรงไหมเหี้ยเอากระโปรงไหม
เลยนะไอเด็กเหี้ยฮะมึงเพิ่งออกมา
รอด
สัตว์ฮะเอากระโปรงปะ
จากป่าปะเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้กิโลโลไอ้สัตว์
ด่าผู้หญิงอ่ะฮะเอากระโปรงปะ
มึงรู้จักประกอบกะลาปะกอไอ้เหี้ยกูนี่เป็นคางคกจะพ่นยางใส่หน้ามึงอ่ะเข้าใจป่ะไอ้หน้าหีฮะไปขุดไปขุดหลุมศพพ่อมึงมาด่ากูเข้าใจป่ะกูขึ้นเนี่ยกูหัวร้อนไอ้เหี้ยไปเลยปิ๊บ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 แล้วไอ้สัตว์เข้าใจป่ะ
ด่าเพศแม่มึงอ่ะ ไอ้
หน้าหีฮะไอ้สัตว์กูจับกดน้ำแม่งเลยมึงเห็นไหมในวีเพย์อ่ะฮะไอ้สัตว์กูจับถ่วงน้ำอะไรเหี้ยเหี้ยไม่ต้องเกิดมาเลยเข้าใจป่ะ
โจโจ ปวดไปอ่ะพ่อไงสัตว์พ่อไม่เคยเล่น
อะไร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 ของเบิร์ดไอ้เหรอ
พ่อไม่เคยเล่นมาไหน
พ่อมึงสะดุ้งยังไอ้เหี้ยฮะ
เนี่ยแหละกูจะบอกอะไรให้นะกูนั่นแหละกับพ่อกูที่ขับไอ้เนี่ยมึงแบบว่าขับเรือสัตว์ตีกันเชียงอ่ะตีกัน
พ่อมึงไงที่ขับรถ
Channel stopped recording.
เชียงแล้วเฉลียงเข้าหีแม่งไปเลยเข้าใจป่ะไอ้สัตว์พุ่งชนเข้าหีพุ่งไปเลยบ้อมไอ้สัตว์เข้าใจป่ะเกิดเป็นโกโก้คันแล้วให้มึงแดกเข้าใจป่ะไอ้หน้าหี
อย่าอย่า
ฮะฮะไอ้ควาย
อย่าทำหยองหยองไม่รอด
ไอ้สัตว์กูเมื่อยแขนเนี่ยกูตีกันเชียงไงสัตว์เข้าใจว่าในหีแม่มึงมันกี่กิโลเมตรไอ้สัตว์
หยองพ่อหยองแม่เหมือนไอ้ควายฮะกูอ่ะ
กูบางครั้งกูก็สงสัยในหีแม่มึงกับแปซิฟิกไอ้เหี้ยกว้างอย่างกับอ่าวไทยไอ้เหี้ยกว่าจะออกมาจากรูหีแม่มึงได้เนี่ยกูใช้ชีวิตเหมือน Survivor ไอ้สัตว์เข้าใจป้า Fear Factor ไอ้ควาย
ไอ้ควายมึงค่อยมาทำเท่นะไอ้สัตว์มึงอ่ะไปปีนโตเกียวอ่ะไอ้เหี้ยนะผู้ได้ผามึงจะปะวะฮะ
กูที่แบบโอ้โหจะตายแน่ๆเลยกูจะทำยังไงดีกูต้องตายในหีแม่มึงเหรอไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วกูต้องออกจากหีแม่มึงให้ได้
ไอ้ควายมันอย่ามาทำทรงทำเท่เลยดีกว่าไอ้เหี้ยแม่มึงอย่ามาทำทรงทำเท่
แล้วคราวนี้เว้ยพอกูออกมาจากหีแม่มึงใช่ปะไอ้สัตว์กูเจอหีเมียมึงต่อไอ้สัตว์หีเมียมึงนี่กว้างไม่เท่าไหร่นะไอ้เหี้ยไอ้ปลาวานด้วยไอ้สัตว์
สวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ อะไรมึงเนี่ยมึงบ่นคุยอะไรมึงเนี่ยฮะมึงจะด่าผมทำไมผมมาดี
โอ้โหปลาวานปลาวานกูบอกโอ้เอาชิบหายแล้วไอ้เหี้ยนี่สงสัยคงแบบปล่อยเมียแบบนานไอ้สัตว์เหี้ยหีเมียนี่กว้างไม่เท่าไหร่นะโอ้โห
อันหนึ่งมันคิดบทก่อนบทหมดบทหมด ไอ้ notepad ขอ
อะไร
notepad หน่อยบทหมดว่ะไอ้เหี้ยขอ
โอ้โหเหี้ยทำไมวะทำไมเวลากูด่าแล้วมึงต้องอย่างนี้วะไอ้สัตว์กูตบมึงแล้วตบมึงอีกตบแล้วตบอีกตบตบเปาะแปะเปาะแปะเปาะแปะไอ้สัตว์ล้มเอาล้มเอาไอ้ข้อเข่าเสื่อมเนี่ย
notepad ดิ ปอแปะปอแปะคุยอะไรเย็ดแม่บ้านกูอ่ะไม่ค่อยทันสมัยแบบบ้านมึงหรอกเข้าใจปะ
ฮะ มึงอะแอนลงแอนเลียนเหรอเข้าใจปะฮะไอ้เหี้ย แอนลีนหัดแดกมั่งข้อเข่าจะได้ไม่เสื่อมล้มจะได้ไม่ง่ายเข้าใจปะกระโดดอะไรอะคำพูดกูนะเข้าใจปะ
บ้านกูอ่ะไม่ได้เล่นกะทิแบบบ้านมึงปอแปะปอแปะ บ้านกูอ่ะอยู่กรุงเทพมหานครไม่ใช่บ้านมึงหรอกไอ้เหี้ยอยู่ที่แบบขอนกง
เข้าใจปะคำพูดกูอย่าเอาไปพูดเข้าใจปะ
กรุงเทพมหานคร
ขอนแก่นอ่ะเข้าใจปะ
เป็นควยแล้วชอบเอาคำด่ากูไปด่าซ้ำให้หน้าหีก๊อปปี้ลุยก๊อปปี้อะไรพ่อเป็นเมาส์ไอ้สัตว์ฮะคลิกขวาแล้วก๊อปปี้ให้ควาย
บ้านกูอ่ะแดกคนไทยยัดแม่ไม่ใช่แดกแบบพวกอะไรก๊อปปงก๊อปปี้พ่องนี่กูไม่เคยก๊อปใครหรอกไอ้สัตว์นะ
อะไรแล้วมึงด่าทำกูเมื่อกี้ฮะปะแปะปะแปะมึงพูดทำไมอ่ะมึงพูดทำไมกูเคยพูดมึงไม่พูดไปควายฮะเหี้ย
ด่ากงด่าทำพ่องนี่มึงอ่ะไปช่วยแม่ปลูกหญ้าก่อนนะ ดำน้ำดูปะการังอะไรก่อนค่อย
อะไร
การล้าง
ทำเท่
ปะการัง
พ่อ
เว้ย
ควยอะไร
มึงอีสัตว์
มึงความบันเทิงมันสะใจมึงไอ้สัตว์ฮะความบันเทิง
ไอ้เหี้ย ฮะอี
เหี้ยอะไร
สะใจมึง
โซอีสัตว์
อะมึง
ไหมไอ้เหี้ยฮะ
ทำไมทำไมต้องด่า
เหี้ยอะไรแล้วมึงเป็น
มึงดูโฆษณา
พูดดีๆไม่เป็น
เหี้ยอะไรเหี้ย
มากไปป่ะไอ้
เหรอ
เหี้ยเหี้ย
ควาย
ทำไมต้องด่าพูดดีๆไม่เป็นเหรอครับ
เหี้ยเหี้ยอะไรอะคะ อ๋อเหี้ยอ๋อ
โหไอ้หน้า
อ๋อ
อ๋อเอ้ย
หี
เหี้ย
ใครคาง
มึงจะพูดดี
เหี้ย
คางแล้ว
ด้วยเหรอไอ้
อะไรอะคาง
คางแล้ว
สัตว์ฮะนั่งคุยกับขี้ยังมีความสุขกว่าอีกไอ้เหี้ย
พ่ อมึงดิสัตว์ฟังแม่มึงคาง
มึงก็
เข้าใจป่ะ
ไหมสัตว์
ขี้แล้วมานั่งคุยกับขี้เดี๋ยวไอ้เหี้ย
พ่อมึงไปดีไปดีขี้
อ้าวก็กูคุยกับมึงอยู่
คุยเปิด
เหี้ย
นี่ไงไอ้
คอมมาก็นั่งเล่น
มึงอะ
สัตว์มึงอ่ะจังไรนะไอ้เหี้ยลากไม่ลง
คอมไอเด็กติดเกมไอควาย
มึงรู้ได้ไงเหี้ยมึงรู้ได้
ไอ้สัตว์ฮะเป็นควยอะไรเรื่องก็
มึงรู้จักปะ
ไงฮะฮะ
เต็มไอ้สัตว์แต่ไม่เลย
ใครวะไอ้แก๊งโดดินเนอร์ใช่มึงปะไอ้แก๊งชินเนอร์สายน้ำแข็งอ่ะกูว่ามึงแน่เลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อมึงมึงก็ดม
ไอ้
นี่นี่
ทินเนอร์ใช่ไหม
เหี้ย
ไม่ไม่หรอกลำลำพังตุ่มมึงนี่ยังดมกาวอยู่เลยนะไอ้เหี้ยไอ้
สัตว์มึงก็ดมทินเนอร์ใช่ป่ะ
ทำไมต้องกินทินเนอร์ใส่น้ำแข็งอ่ะรู้ไหมมันผิด
หน้าทินเนอร์นี่ยังแพงกว่าเลยเข้าใจป่ะ
เหี้ยกาว
ศีลธรรม
ไอ้สัตว์
กาวกระปุกเท่าไหร่วะสัตว์กูจะซื้อมาให้แม่งแดกไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวมึงไปแดกหรอกนะไอ้สม ฮะมึงคิดยังไงวะพ่อแม่มึงไม่คิด
อย่าอาสัตว์
อะไรเนี่ย
มึงเรียนภาษาไทยปะเนี่ยฮะไอ้เหี้ย
เออเรียนภาษาไทย
ตั้งมันไม่ต้องอังกฤษ
ฮัลโหลพี่หยอง
มาป่ะ
สมแม่มึงไอ้สัตว์
พี่หยอง
เออมึงด่ารุ่นพี่ใหญ่กูดิ
สมองนี่ควาย
Your channel.
มึงเอากระโปรงไหมเอา
อย่าลืมเข้ามากดไลค์แฟนเพจคนหน้าตาดี
กระโปรงกระโปรงเหี้ยอะไรผมมาพูดท้ายไม่ใส่กระโปรง
จี จีจีจี
แหมไอ้เหี้ย
อย่าลืม
อาร์โอด้วย
ด่าผู้หญิงนี่
นะคะฮัลโหล
ค่ะ
นะด่าผู้หญิงนี่นะเอากระโปรงใบ
เฮ้ย
ไม่ไม่
สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยบูมกูถามมึงหน่อย
ไม่ไม่ภูเก็ตภูเก็ต เดือนหน้าวิ่งมาราธอนวิ่งเข้าหีแม่บุญเมื่อไหร่ใบสัตว์ฮะวิ่งมาราธอนไอ้เหี้ย
ชื่อเขาอ่านว่าสมอนอ่านว่าสม จบปอะไรวะ
สมรอมาสมอนเขาอ่านว่าสมอนนะผม
เหรอ
มึงอ่านสมหาพ่อเหรอ
ทำไมไอสัตว์มึงอยากเสือกกันขึ้นอะไรมึงมาให้ทายให้ทายพ่อเลยไอสัตว์ทำเป็นเรื่องรู้เรื่องชาวบงชาวบ้านไอ้เหี้ย
คือมึงต้องการอะไรวะถามจริงว่ามึงต้องการอะไรวะ
เฮ้ยมึงพูดอะไรวะ เฮ้ย ไม่สมอนสมอนมันพูดอะไรวะเราบูทไมค์มันวะมันพูดอะไรของมัน
พูดอะไรพูดด่าพ่อมึงอะพ่อมึงใจลงศพไอสัตว์รู้จักป้ากูฆ่าเองอะมึงเหนื่อยปะ
เฮ้ยมันพูดอะไรวะบูทไมค์มันวะเฮ้ยเฮ้ยมึงพูดอะไรวะบูทไมค์
นี่นี่นี่บนบนบนก่อนก่อนที่มึงจะมาด่ากลัวมึงช่วยเอาพ่อมึงออกไปทีได้ป่ะเกาะขากูอยู่ไหนสัตว์กูถีบแล้วก็ไม่ไปอ่ะไอ้เหี้ยฮะกูถีบจนหัวหัวถลอกมาแล้วเนี่ยเข้าใจป่ะ
เออ ไม่ใช่พ่อมึงอ่ะไม่ใช่หมานะไอสัตว์นะมึงอย่ามาทำเท่ได้สมพงสม
อ้าวเอาเหรอเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยไอ้บูม
พรพ่อเด็ก
ไปที่ไป
ไอ้บูมไอ้บูมมึง
ควายอย่ามาทำเท่
พ่อมึงอ่ะพ่อ
วางก็ขับวินเบอร์
นะเย็ดแม่นี่มัน
มึงมาเกาะขา
เจ็ดอ่ะ
Ts3 ได้โลกออนไลน์ควาย
กูพ่อมึงมาเกาะขากูแล้วบอกเลียหีได้ไหมเลียหีได้ไหม
หัวลงหัวร้อนที่อะไรแม่มึงอ่ะเพื่อสวายควายมึงอย่าบ้าซูสปินอ่ะดินเซอร์แบมโบแมนอ่ะมึงอย่าป้า
เออกูเลยบอกไม่ได้ไม่ได้มีขวดแล้วอย่ามาเลียหีกูเลยนะแล้วพ่อมึงก็เลยบอกว่าขอเลียหีได้ไหมขอเลียหีได้ไหมเออ
ลำพังมึงอ่ะไปนั่งเล่นโปลิ่งสล็อตก่อนดีกว่าค่อยมาทำเท่นะเย็ดแม่มึงขี่จักรยานอยู่เลยไอ้เหี้ย
อะไรนะพ่อมึงขี่จักรยานอยู่เหรอฮัลโหล
เวย น้ำมังพ่อมึงยังมาเย็ดกะหรี่แถวบ้านกูเลยควายเย็ดแม่พ่อมึงเป็นก่อสร้างกรรมกรอยู่เลยสัตว์ค่อยมาทำเท่นะ
ขี่จักรยานที่อะไรพ่อมึงจะเกาะขากูอยู่เนี่ย กูถีบก็ไม่ไปก็เลยว่ากูบอกไปไปกลับไปเลี้ยงลูกได้แล้วพ่อมึงก็บอกไม่เอาขอเลี้ยงหีก่อนได้ไหม
ไอ้เหี้ยมึงอยากมาทำเท่มึงเก่งจริงมาเจอกูนี่เซิร์ฟอะไรมึงรู้ป่ะ
กูบอกไม่ได้ไม่ได้ ถึงกูจะใช้แลคตาซิดหีกูไม่เหม็นแต่กูก็ไม่ให้ใครเลียเข้าใจป่ะ
ไอ้สัตว์มึงเก่งจริงมาเจอกูเซิร์ฟตูติได้นะไอ้สัตว์มึงค่อยมาทำเท่อะลำพังยังใส่หมวกแอปอยู่เลย
ฮะ นี่จะบอกอะไรให้นะมึงบอกแม่มึงอะไปฉีดโบท็อกที่หีได้ป่ะหีจะได้ตึงๆสัตว์พ่อมึงจะได้ไม่มีเมียน้อยเข้าใจป่ะไอ้เหี้ย
โบโทโบตอบพ่องเนี่ยเย็ดแม่ฮะ ไอ้ควายโง่ชิบหายเลยมึงอ่ะโง่จริงๆ
กู นี่กูจะบอกอะไรให้นะมึงอยากมีน้องป่ะ
ไม่น่าเกิดมาเป็นคนเลยไอ้เหี้ย
มึงอยากมีน้องป่ะมึงอยากมีน้องป่ะเอาพ่อมึงมาเดี๋ยวกูเข้าใจป่ะรอบโบสถ์ควยอะไรควยอะไรฮะควยอะไร
ลำพังอ่ะมึงไปเดินรอบโบสถ์ก่อนดีกว่าค่อยทำเท่นะไอ้เหี้ย มึงเข้าใจป่ะมึงกินโอเลี้ยงให้ตัวขาวๆหน่อยไม่ใช่กินอะไรเพื่อตัวดำๆไอ้สัตว์
รอบโบสถ์สามรอบแล้วก็พ่อมึงเผาไปไอ้เหี้ยฮะ ฮะ ถามหน่อย อะไรของมึงสว่างอะไรนี่กูจะบอกอะไรให้นะเนี่ยตอนนี้ทุกคนเป็นทีเอสแล้วก็พร้อมไร้สัตว์เข้าใจว่าวนซ้ายสามรอบรอบโบสถ์รอบพ่อมึงเผาจะให้เหี้ยโกโก้คัน
สว่างไอ้เหี้ยทำไมทำไมทำไมฮะลำพังบ้านยังหนึ่งชั้นอยู่เลยบ้านกูสองชั้นทำไม ไอ้เงามืดไอ้เงาไอ้ควายทำไมฮะ เผาพงเผาพ่อเดี๋ยวนะพ่อมึงแล้วที่กูไปบวชให้อ่ะใช่ปะ
ลอยเข้าไปในท้องฟ้าเลยวะไอ้เหี้ย
ไอ้โยไอ้เหี้ยเบ้อเดี๋ยวพ่อมึงโดนเยอะแล้วร้องเอี้ยเอี้ยเอี้ยแบบหมาปะวะที่กูไปเตะหมาแถวบ้านมึงอ่ะฮะ ทำไมทำไมฮะเหี้ยหมาพงหมาพ่อหมาพ่อด่าหลายควายหรือไปพักแดกน้ำไว้สัตว์มึงดูไมค์กูดิกระพริบหรือยังฮะไอ้โง่
ไม่นะที่ที่ที่เอียดเอียดนี่เมื่อวานกูเห็นแม่มึงลุมเย็ดอยู่ข้างสนามหลวงเข้าใจป่ะ ดังเอียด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 เนี่ยไอ้เหี้ยกูเหลือน้ำร้อนไปสาดไอ้เหี้ยแต่แต่มัน
ใครที่อยู่ใน
น้ำร้อนน้ำร้อน
มันเสียดาย
ทีเอสช่วยมานั่งกลางวี
ไปสาดเหี้ยอะไรมึงรู้จักน้ำกรด
เสียดาย
เคด้วยนะ
มาดีกว่า
นะเว้ย
คะ
กูคุยกับมึงอ่ะก็
หมากับแม่มึงมันติด
ขอบคุณค่ะ
เหมือนคุยกับพี่เข้าใจปะ
เก้งอะเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ฮะกูก็ไม่รู้ทำยังไงเออ
ไอ้เหี้ยผมมามาดี
กูก็คิดแล้วทำยังไงดีแม่มึงติดีเก้งอะไอ้เหี้ย
เลือกไหม มาด เก้งเก้งพี่อะไรบ้านผม
มาดีควยอะไร
ใครที่
อะไร
ไม่ได้เลี้ยงเก้งบ้านผมเลี้ยงกวาง
ส่งรูปแล้วยังไม่ได้
อะไรเก้ง
บ้านหรือ
ลง
อะไรของ
เปล่า
ก็
มึง
ทักมาเตือนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอ๋อสวัสดี user ที่เข้าใหม่ทุกท่านเลยนะฮะครับผมดีเจสวัสดีนะครับผม
อ้าว
ไม่น่าเสือกนะมึงอ่ะไม่น่า
แต่ด่าเขา เขาเป็นผัวเก็บกู
ไม่น่าเสือกมึง
วันหลังวันหลังก็เก็บไว้ลึกๆหน่อยนะจะได้ไม่ต้องมีใครขุดขึ้นมาเจอไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเฮ้ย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 
สวัสดีค่ะทุก user ในที เอส ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ คุณครับ
เฮ้ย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 
เฮ้ย
ไอ้หน้าหี
เฮ้ยแม่
พ่อ
ถ้าเฮ้ยสูงๆนี่ทีระเบิดได้ไอ้เหี้ยมันเริ่มสูงขึ้นเลยเฮ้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 ย
มึงไอ้ควายไอ้หน้าหีไอ้ตะวะไอ้แม่เย็ด
เฮ้ยไอ้หน้าหี
กูอะไรทอยสัตว์กูรู้ว่าเป็นไอ้ทอยอย่ามาพูดมาก
เฮ้ยถอยถอยไอ้ฮือ
แล้วมึงแล้วมึงอะเป็นไงวะไอ้สัตว์ฮะ
ทำไมอ่ะ
มีตัวตนบนโลกไหมว่ามึงอ่ะไอ้หน้าหีพวกนี้อยากแดกอะไรบอกกูมาเดี๋ยวกูใส่บาตรให้เข้าใจป้าไอ้ควาย
กูก็เป็นคนไหนสายกูเป็นควายกูก็มาคุยกับมึงมึงก็เป็นควายมึงก็คุยกับควายมึงก็คุยกับกูมึงก็รู้เรื่องมึงรู้ป่ะ
ไม่ต้องมาขอส่วนบุญพวกกูหรอกเข้าใจป้าไอ้หน้าหีเกิดมาดูดีก็ดีอยู่แล้วไม่มีมึงมาตอแยเข้าใจป้าไอ้สัตว์นี่กูจะบอก
จำไว้นะไอ้เด็ดแม่เซิร์ฟมึงเนี่ยกูไม่อยากไปเตะตองเลยต้องคนลงหน้าตาลงหน้าตาดีแล้วมึงหน้าตาดีหรืออย่างไอ้ควายมาทำเป็นโคงเป็นขาบไอ้สัตว์เดี๋ยวขอดูหลังหน้าหน่อยดิไอ้เหี้ย
อะไร แต่ที่รู้ๆก็คือพ่อมึงมาขอเลียหีกูดีไม่ดีอ่ะมึงถามแม่มึงดูไปแล้วแม่มึงสวยไหมสัตว์หน้าตาอย่างกระปักไอ้เหี้ยหมาหน้าย่นหรือเปล่าไอ้ควาย
ปักพ่อเด็กควายไม่ใช่หมาเย็ดแม่
ตอนนี้จำนวนคนแรทั้งหมด เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดคนแล้วนะคะ
ควาย
อีก สี่สิบเก้าคนเราจะทำการใส่บัตรคิว
เด้เด้มึงดูรูปมันนะมึงดูรูปไอ้สมพร
กูบอกอะไร
ห้าร้อย
นะกูจะให้ดูรูปไอ้สมพร
ให้นะ
เฮีย
แม่
เว้ย
มึงไม่ชอบมึงก็ออกไปดิไป
มึงอ่ะหน้าย่นอย่างกับหมาปักไอ้สัตว์ใจปะมันแปลกเหรอที่กูจะสวยกว่าแม่มึงอ่ะไม่ใช่เลยถึงกูจะแก่นะเว้ยแต่หน้ากูคงไม่เหี่ยวเพราะอย่างนั้นไอ้สัตว์
เนี่ยมึงดูมึงดู นี่มึงดูรูปไอ้สมพรนะมึงอย่ามาทำเท่กูขอร้องเถอะ
คนเหี้ยอะไรมีสิบหกป้องไอ้สัตว์เป็นป้องป้องป้องเลยไอ้สัตว์เอ้ยมึงเคยยืดหน้าแม่มึงได้ป่ะไอ้เหี้ยรีดไม่ได้แล้วกูอยากจะรู้ว่านั่นหิวหน้าหรือมะระ
ป้องพ่อเนี่ยกูไม่ดูกัญชาไอ้สัตว์รู้จักปะไอ้โง่ฮะ
เนี่ยรูปไอ้บุญแม่
ไอ้สัตว์เข้าใจป่ะขรุขระขรุขระอย่างนี้นิวอาร์มสตรองจะไปเหยียบหน้าแม่มึงต้องหลุมพระจันทร์ไอ้เหี้ยก็ตายปะ
ควาย เท่าไหร่สตองสตองมาหรือเปล่ามึงมึงมา
เอ่มมสามอะค่ะเคยสอบวิทยาศาสตร์เรื่องนิวอาร์มสตรองอะค่ะเป็นผู้เป็นผู้เป็นอะไรนะคนที่เหยียบดวงจันทร์ดวงแรกอะค่ะเออแต่นี่คือมีความรู้ว่าใคร
หนึ่งหนึ่งแชมป์กับกูได้นะไอ้สัตว์ มาหนึ่งหนึ่งแชมป์กับได้นะ
เฮ้ยช่วยมึงลาวะมึงแพ้
บางคนแต่ก็มีความรู้ ไม่ได้แบบว่านั่งเล่นเกมอย่างเดียวไม่รู้ที่อะไรเลยอะค่ะแบบเนี้ยค่ะ
มึงแพ้แล้วชวนตีเหรอ
ไอ้พวกไม่รู้หีดูแตดอ่ะมึงอ่ะไอ้พวกไม่รู้หีดูแตดรู้จักปะ
ฮัลโหล
มึงแพ้แล้วชวนตีเหรอเขามึงแพ้แล้วชวนตีเหรอเขา
อะไรคะ เออไม่ไม่รู้หีรู้แต่อะไรคะในเมื่อกูก็มีหีแล้วก็มีแต่แล้วมึงก็เป็นคนที่ออกมาจากรูหีด้วยอะค่ะทำไมถึงลืมกำพืชตัวเอง
หิวแต่พ่อเด็กควายพูดจะพ่อไงสัตว์ขึ้นมาไม่ได้เหี้ยเบี้ยควายอะไรควายสว่างยัดแม่เพื่อนแม่จากผ้าไปควายโง่ไอ้สัตว์ทำไมเบี้ยไปมันไปปลูกหญ้าไอ้ยัดแม่
ลืมกำพืชเหรอฮัลโหล เอาร้อนร้อนใจเลยไอ้สัตว์ร้อน
มันร้อนรุ่มที่สาโถมเลยจัด
ทำไมทำไมห้ามเหี้ยพ่อไอ้ควายทำไมโดนไล่ไล่กี่ไอ้เหี้ย
มันร้อน
เดี๋ยว
เอาไป
รุ่ม
นะเดี๋ยวนะ
ควายต้องรอพ่อไอ้ควายไปกัดน้ำแข็งไปยัดแม่สั่งโอเลี้ยงตอนเช้าด้วยแล้วกินไอศกรีมเหมือนจะปะไอศกรีมมันที่ทำให้ก้อนเมฆแล้วขึ้นไปลอยอยู่บนท้องฟ้า
เดี๋ยวนะ เออ เหนื่อยให้ช่วย
อีสัตว์หัวร้อน
แล้วมึงก็ไปอยู่ที่ ปารีสแล้วมึงก็มาเนี่ยมึงนั่งเรือมาที่ปารีสใช่ปะเออแล้วมึงก็ไปขายหีทำไมมันเปลืองเงินไอ้เหี้ยมึงเข้าใจปะ
เฮ้ยเฮ้ยปารีสอีกแล้วเว้ยปารีสอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเขาปารีสอีกแล้วว่ะเหรอ
ควายเอ้ยไอ้โง่ ว่าวิวงวิวอพ่อไอ้ควายนะไม่ใช่รถเกาหลีไอ้สัตว์นะ
ปารีสรอบสองค่ะอีสัตว์อีกหน่อยจะไปแอฟริกาใต้อะไรเหี้ย
ปารีสปารีสรู้จักไหมปารีสไม่ใช่ปารีสอะค่ะไม่ใช่ปารีสนะคะปารีส
พ่อเหมือนทำงานเก็บปอได้ตึงอยู่เลยไอ้ควายมามาเจอคอนกูได้นะไอ้โง่ไอ้เหี้ย
ฮะฮะฮะ
ปารีสอะ
ให้เร็วให้รีบพ่อดิกูคนไทยสัตว์ไม่ใช่คนอังกฤษไอ้เหี้ยมึงอย่ามาพูดภาษาอังกฤษนี่คนไทยควายเย็ดแม่เป็นคนอีสานเสดอออกอังกฤษไอ้เย็ดแม่ฮะ
อ่ะฮะฮะฮะ ฮะ
แหมอีสัตว์แหม
จ้างยังแหนบอยู่เลยควายอย่าทำเท่
แหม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 เหี้ย
นี่กูจะบอกอะไรให้นะคนอีสานแดกข้าวเหนียวแดกปลาร้าทั้งชีวิตก็หน้าไม่เหี้ยเท่ามึงอะเข้าใจไปสัตว์คนเหี้ยอะไรเดี๋ยวกระปอละสิบ
แม่ไอ้เหี้ยพ่อดิ
อ่ะ
หนอนเหี้ยคนอย่างมึงอะเคยเคยขึ้นมาผุดหาอากาศหายใจบ้างไหมไอ้สัตว์มันอยู่แต่ในไหไอ้
ปรทรงปรสิตพ่อเลยควายอย่ามาทำเท่นะมันมึง
ไม่มีหรอกค่ะปารีสเลยมีแต่ปารีสค่ะรู้จักไหมคะปารีส
เหี้ยฮะ หน้าก็โง่ไอ้สัตว์
บัฟฟาโลอย่างเงี้ยรู้จักปะ
นี่ครับไอ้บุญ
มึงจะพูดถึงมึงทำไมวะบัฟฟาโลฮะไอสัตว์
เน่เน่มึงมึงฟังมึงฟัง
ไม่อยากไม่ฟังมึงอะเหี้ยหนวกหู
ไอ้ไอ้นี่บ้านที่ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กที่น่ารักน่ะขอเย็ดหน่อยดิ
เอ็ดหน้ามึงก่อนเหอะไอ้
เนี่ยอ๋อ
ไหนเหรอ
ลูก
เหี้ย
คะ
ลูกกลัวแล้วน่ารักไอ้ไงเหรอ
เราก็น่ารักนะอยากเห็นรูปเราปะ
กูก็เสือกแล้วเว้ย ไม่ ไม่หรอกพวกขอเย็นคนอื่นแต่ยังไม่รู้เลยลำพังทำยังไงจะให้ควยตัวเองยืดออกมาไอ้สัตว์เข้าใจป้าลำพังยังซุกอยู่ใต้ไข่อยู่เลย
ไม่หรอกทุกวันเนี่ย ไข่พ่อไม่เรามา
ฮะ ควยเคยยืดบ้างมาไวอากงไวอาก้าซื้อแดกมาเม็ดละห้าร้อยรูปสี่เหลี่ยมมาแดกก็จะเป็นสีฟ้าเคยแดกไปไอ้สัตว์ไอ้หนังหี
ลำพังอ่ะเรายังชักว่าวอยู่เลย สมอนสมอน
ลำพังมึงนี่น้ำมันจิ้งหลนจิ้งเหลนนะหัดปั่นบ้างนะไอ้สัตว์เข้าใจว่าจะได้มีเมียสักทีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลำพังควยแค่นี้น่ะเวลาชักก็ใช้แหนบปะกูถามหน่อยแหนบอะแหนบดึงไหมสัตว์นะ
สมอน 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 สมอน
ด่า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 ก็ด่าไว้นั่นก็ด่าไว้นั่น
ไอ้เหี้ยแหนบดึงแหนบดึงแหนบดึง
ว้าวว้าวว้าว
ไอ้บุญมึงสู้เขาไม่ได้อะมึงปากเลยเอง หมอยมึงขึ้นกระดองมึงแข็งไอ้สัตว์ปากเถอะจริงๆไอ้สัตว์นะ ไอ้เหี้ยกูฟังมานานแล้วไอ้สัตว์
ลำพังยังคันกระโปงอยู่เลยขดคุย
ตบอีก บ้าปะเนี่ยฮะ
เหี้ย
มึงสู้ก็ไม่ได้จะสู้มึงบ้าปะเนี่ยฮะไอ้เหี้ย
อย่าด่ากันเลยค่ะ
ดูไอ้เหี้ยดู
เราเสียใจ
แบบเงียบไปจดน้ำแผ่นไอ้สัตว์นะจดน้ำแผ่นเหรอฮะ
กูบอกตรงว่าไอ้เหี้ยไอ้หยองควายกูฟังมานานแล้วไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์ฮะมึงมอบซะเถอะนะฮะก็
ทำไมไอ้สาวไม่ได้จะตันมาเหรอหรือคุยกับเมียอยู่ไว้ต้องนะคุยกับเมียอยู่เหรอ
กูไม่อยากจะด่าหรอก
เขากำลังสมเพชมึงอยู่
ต้องมึงมีลูกต้องมึงฟังกูต้องมึงมีลูกมีเมียแล้วเงียบไปไม่ต้องเสือกกด
ใครคือต้อง
ไมค์ไปเถอะ
กูอยากรู้เนี่ยตอนเนี้ย
แต่ข้างนอกข้างในนะกูอะได้หมด
คือมึงด่าคนชื่อต้องเลยในนี้ไม่มีคนชื่อต้อง
โอ้ข้างนอกในมึงได้หมดเลยไอ้สัตว์ลำพังเปิดมาไอ้เหี้ยลงลา
ไม่ไม่เงียบนะเงียบนะเงียบนะขอฟังขอพูดก่อนนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์ฮะไอ้ไอ้อะไรวะไอ้ไอ้หยองอ่ะมันชอบเรียกกูว่าไอ้ต้องชอบเรียกว่าไอ้เชงว่าไอ้เชงไอ้เชงไอ้เชงเชงพ่อไอ้ควายฮะกูมันชื่อเชงเข้าใจไหมเรียกไอ้ต้อง
กูรู้มันชื่อเชงแต่เรียกมาไอ้เชง
ไอ้เชง
มึงไอ้ต้องไอ้ต้อง
เออไอ้สัตว์แต่ละชื่อไอ้เหี้ย
มึงปิดไมค์ไปเลยปิดไมค์แล้วปิดหูฟังมาคุยกับเมียมึงเลยไปนี่มันเป็นศึกระหว่างแก๊งคนนอกไม่เกี่ยว
กูว่ารถแท็กซี่กูว่ารถแท็กซี่ฝั่งธนเนี่ยไอ้สัตว์ควยมีอะไรโทรเรียกกูได้นะฮะฮัลโหล
ระหว่างแก๊งแก๊งอีกแก๊งแต่ลำพังอยู่คนเดียว
เอาเอามันด่ามันด่าลูกพี่ต้องเอามันดีเอาไม่ดี
ด่ามึงไอ้ควายหน้าโง่
นี่สมสมพรนี่คนกิวกูเข้าใจปะฮะไอ้หยองมึงอย่าไปไปเปรียบใช่ไหม
จบป่ะ
ฮะ
สมพรก็มาไอ้สัตว์สมพรก็มาไอ้เหี้ย
สมพรคนกิว
แม่เลยมึงขอพรจากอะไรวะมึงเข้าใจไหมยัดแม่มึงขอเอบีพรไหลสัตว์นะพรพรไหนกูไม่สนใจหรอกมึงขึ้นมาดิวิวงวิบอกพ่อดิพ่อมึงโดนชนตายเหรอวะมึงปล่อยได้ตึงเหรอ
เออพ่อกูตาย ไข่สัตว์ให้เหี้ยให้หน้าหี
หาพี่เช้งเหรอ
มึงจะทำไมฮะมึงจะทำไมฮะมึงจะทำไม
จำชื่อกูไว้นะเข้าใจป่ะนางสาวสมรชรชัยก็เป็นในรูหีแม่มึงเข้าใจป่ะทะลุขึ้นตบหน้าแม่มึงเข้าใจป่ะไอ้สัตว์ฮะทะลุ
ชอนชัยในรูหี
เข้าใจป่ะ
ไปตบแม่งมากูดิ
เออ กูเข้าไปเข้าใจป่ะกูหลงอยู่สามวันน่ะเยี่ยนี่รูหีทำลิเจียไว้ไอ้สัตว์ไม่มีทางออกเลยเยี่ยมืดไปหมดเลยกูกะจะเอาไม่ขีบจุดในรูหีแม่งแล้วกูแม่งระเบิดเข้าใจป่ะไอ้ควาย
เอ้ย เอ้ยรู้จักมึงรู้จักว่าเนี่ยสมพรนะไอสัตว์ฮะสมพรอะ
นี่นะเดี๋ยวจะให้ดูนะ พวกเด็กๆน้องๆนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้แน่
อะไรอะไรอะไรมึงทำได้แบบมึงทำได้
บ้า
อะไรของมึง
บุญดูคลิปเยอะไปเนี่ยฮะไอ้สัตว์
ไอสัตว์ไม่ว่าจะเป็น
ควยอะไรสัตว์ครับมึงเนี่ยบุญมีมาเสือกควยอะไรมาเอียวมาเอี่ยวเอี่ยวพ่อเนี่ยแทง
แล้วนี่อะไรครับ
ไม่ใช่เอี่ยวเข้าใจไว้นะ
ฮะ
มึงเคยเล่นไฮโลป่ะกูไม่เคยแทงเอี่ยวเอี่ยวน้อยไปกูแทงโขก
ทำไม ทำไม ไฮโลไปเล่นไม่เหี้ยเย็นแม่ฮะไอ้สัตว์
อะไรเย็นแม่อยู่ดีได้ผมเย็นแม่คุณผมไม่เย็นหรอกแม่คุณ
ไอ้หยองไอ้สัตว์ไอ้หน้าหีกูจะกูจะบอกอะไรมึงให้นะว่าไม่มีอะไรเลยมึงมึงเงียบๆเลยมึงฟังกูนะ
เออบอก
ไม่ว่า
เงียบไปดีกว่า
เออไม่ว่าจะเป็นน้องหยองนะ หรือว่าน้องหยีนะนะอย่านะอย่าให้พี่รู้นะ อย่าให้พี่เจอนะเดี๋ยวรู้เลยอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลยอ่ะเอออย่าให้พี่เจอจะจะนะเดี๋ยวจะรู้เลยอ่ะฮะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นน้องหยองหรือน้องหยีน้องตีเลยเนี่ยอย่าให้พี่เจอจัดนะจุ๊บจุ๊บพี่ไปละไอ้สัตว์อย่าให้พี่เจอนะไอ้หนู
คุยอะไรจัดไม่มีหรอกไอ้หนูอ่ะ
คุยพ่อคุยแม่ไง
มามาคนเดียวให้มึงหมดเลยยัดแม่มึงขึ้นใหม่มันได้ทำไมวะให้เหลือว่าหลงแพ้สวัสดี ไงวะ
หยองหยองเย็นแล้วแบบนี้ครับครับเย็นนะครับ
Your channel was edited.
แหละมึงพักให้เขาแดกน้ำขิงให้เหอะอีสัตว์นะสมองสมองเอาไปหมดแล้วไอ้เหี้ยเอามาพงเอามาพาดแดกไข่แล้วไอ้สัตว์ด่าจนไข่เอียงมาแล้วมั้งไอ้เหี้ย
ไข่ไม่เอียงชักว่าวอยู่ ไข่แข็งแข็งยังโตอยู่ชักว่าวอยู่
ไข่แข็งแต่ควยไม่แข็งใช่ไหมแล้วมึงไอ้ควาย
ลองได้นะลองได้นะ ลองได้นะว่าไม่แข็งอ่ะนี่ขอสามคำเอ้ยขอสี่คำ
อ่าขอสี่
ขอห้าคำนะทั้งไงในตำนานอ่ะว่าผมไม่เล็กนะครับ
ผมไม่เล็ก
ลำพังยังไม่เข้าใจเลยว่านั่นควยหรือไส้ติ่งที่มันเลื้อยออกมาจากตูดไอ้เหี้ยเคยคิดบ้างไหมอ่ะไอ้สัตว์เคยหาหมอบ้างป้าถามหน่อยว่านั่นคืออะไรไอ้เหี้ยทำยังไงดีควยไม่แข็งเปล่านั่นคือไส้ติ่งที่เลื่อนออกมาเป็นไส้เลื่อนไอ้เหี้ย
บอกให้ได้เลย
ไปร้องเพลงให้ฟังหน่อยดิร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เอาเพลงอะไรมาดิจะร้องให้ฟัง
ร้องเลยร้องเลยเดี๋ยวนี้เพลงอะไรก็ได้ร้องมา
ได้ได้ ได้ได้ร้องพ่อร้องแม่เด็กสาวกูไม่ได้ไอ้นี่ไอ้แม่นี่มัน
มันด่า
นี่มันคือระบบหัวไถหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับไอ้วิวอวิวอนี่รถแม่พ่อคนถูกรถชนมาแล้ว
สะดุดแล้วสะดุดก้อนหินเหรอสะดุดก้อนหินเหรอ
ไม่รู้อย่าเราอย่าเล่นพ่อเล่นแม่กันดีกว่ามันไม่ดีด้วยว่าพ่อ
อย่าเริ่ม
พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณ
ควาย
พ่อแม่เป็นผู้มีพระคุณ
นี่มึงอ่านชื่อกูแล้วมึงก็วิ่งเอามือมาโดน
แม่มึงมึงไม่ไหว้กูมั่งไอ้ควายฮะถ้ามีกูพ่อแม่ถ้าไม่มีกูมึงก็ไม่ได้เกิดหรอกไอ้สัตว์เข้าใจปะ
มึงไม่ปลุกแม่
กูคนปั่นสามล้อไปส่งแม่
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง เงียบเลยเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ฮัลโหลไอ้หยองครับมึงอ่าน